สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับ ช่องครูยอดโถทองนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมมีภาษาอังกฤษ ตัวอักษรดังนี้นะครับ A L G O R I T H M นะครับ เป็นคำว่าอัลกอริทึมนะครับ ส่วนประวัติของอัลกอริทึมนะครับ มีที่มามาจากชื่อของนักคณิตศาสตร์ชาวเปอร์เซีย ในยุคที่ศตวรรษที่เก้านะครับ ชื่อว่าอบูอับดิลลามูฮัมหมัดบินมูซา อัลคอวาริสเมียนะครับ ตัวนี้คือชื่อของเขานะครับ อัลคอวาริสมี นะครับ เมื่อ เรียกกันไปนานๆนะครับ เกิดความเพี้ยนขึ้นมาของ การสื่อสารก็คือกลายเป็น อัลกอริสมีนะครับ อัลกอริสมีริสในที่นี้ริสรออีทอริสนะครับริสมี และก็เมื่อ แปลมาเป็นภาษาลาตินก็จะกลายเป็นคำว่า อัลกอริทึมนะครับ ดังนี้นะครับ ก็คือประวัติของคนที่ สร้างอัลกอริทึมขึ้นมานะครับ คิดค้น เกี่ยวกับอัลกอริทึมขึ้นมานะครับ ก็คือเขาคนนี้นะครับ หน้าตาเป็นชาวอาหรับนะครับ เปอร์เซีย นะครับ ถัดไปครับ อัลกอริทึมคือ ความหมายสั้นๆของเขาคือ กระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอน ที่ชัดเจนครับ นี่คือปัญหา ความหมายสั้นๆของเขาคือ การแก้ปัญหากระบวนการที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แก้ออกมาเป็นขั้นตอน นี่สั้นๆเลยครับตัวนี้ ถัดมาครับ องค์ประกอบของอัลกอริทึมประกอบไปด้วย หนึ่ง การวิเคราะห์ สอง มีการออกแบบ สาม มีการเขียนโปรแกรม สี่ เมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จก็จะมีการทดสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมด้วยนะครับ ถ้าไม่ทดสอบมันก็จะ ไม่สามารถรู้ว่าข้อผิดพลาดของโปรแกรมที่เราทำมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถัดมานะครับ ประเภทของอัลกอริทึมแบ่งได้ สาม แบบอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง แบบบรรยาย natural language นะครับ ก็คือแบบธรรมชาติเลยบรรยายนี่ สอง แบบรหัสเทียมก็คือ pseudocode นะครับ pseudocode นะครับ นี่คือแบบบรรยาย สาม แบบผังงานหรือว่า flowchart นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีละแบบ การเขียนโปรแกรมอัลกอริทึมแบบบรรยายหรือว่า natural language นะครับ คือการอธิบายขั้นตอนการทำงานแบบปกติเลย เหมือนที่เราเขียนสมุดเขียนจดบันทึกต่างๆเลย มีการเรียงลำดับเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเห็นได้ชัด เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราทำอะไรมั่ง ในที่นี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมให้โจทย์กับเด็กๆไปว่าให้เด็กๆอธิบายขั้นตอนกิจวัตรประจำวันก่อนไปโรงเรียนของเขาเองนะครับ ด้านซ้ายนี่ผมเอามาหลอกเขาก็คือ ด้านซ้ายนี่ผมเอาข้อมูลมาวางสเปะสปะ ไม่ได้เรียงเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ผมดีๆก็มาล้างหน้าแปรงฟันรับประทานอาหารก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ดังนั้น การ อธิบายขั้นตอนที่ถูกต้องเราจะต้องมาทำด้านขวาก็คือ อา หนึ่ง เมื่อเรานอนใช่ไหมครับ ตอนกลางคืน แล้วทีนี้ก่อนจะไปโรงเรียนเราต้องตื่นนอนก่อนนะครับ ขั้นแรกต้องตื่นนอนก่อน สอง เมื่อตื่นนอนเสร็จแล้วก็มาล้างหน้าแปรงฟันนะครับ สาม เมื่อล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็อะไรครับ แต่งตัวครับ อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย สี่ เมื่อแต่งตัวเสร็จก็ลงมารับประทานอาหารนะครับ ห้า คือ ไปโรงเรียนได้แล้วครับ นี่คือ การ เขียนอัลกอริทึมแบบบรรยายหรือว่า natural language นะครับ อ่ะต่อไปการเขียนอัลกอริทึมแบบ pseudocode นะครับ pseudocode ในที่นี้ก็คือ การทำงาน แบบอธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับ โดยใช้ คำผสมระหว่างภาษาอังกฤษและภาษาของการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อ ช่วยให้คนเขียนโปรแกรมพัฒนาได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วตอนนี้ เช่น การจะเริ่มเขียนโปรแกรมต้องมี start นะครับ ต้องเปิด start ขึ้นมา เริ่มต้นนะครับ start ถัดมาเป็น ก็เป็นลำดับที่หนึ่งคือตื่นนอน ลำดับที่สองคือล้างหน้าแปรงฟัน ลำดับที่สามคืออาบน้ำแต่งตัว อันดับที่สี่คือรับประทานอาหาร อันดับที่ห้าคือไปโรงเรียน เมื่อเสร็จ ทั้งห้าอันแล้วนะครับห้าอย่างแล้ว เราต้อง จบภารกิจก็คือในการเขียนต้องมีคำว่า end ด้วยนะครับ มีคำว่า end ก็คือจบนะครับ ถัดมาการเขียนอัลกอริทึมแบบผังงานนะครับ หรือว่า flowchart คือการเขียนโปรแกรมด้วย การเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงานว่า อ่ามันจะทำงานยังไง ลงมา ต่อเนื่องกันไหม หรือว่ามีเงื่อนไขอะไรไหม อย่างตัวอย่างที่ผมจะให้ดูนี้คือการ เขียนผังงานแบบ เรียงลำดับนะครับ ก็คือไล่ลงมาเรื่อยๆ ปกติก็คือใส่ข้อมูลธรรมดา ตัวนี้จะเหมาะสำหรับเด็ก ประถมต้นถึงป สี่ ป ห้า ประมาณนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ เริ่มต้นมาแล้วก็ใส่เป็นตารางเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็ มีลูกศรนะครับ แล้วก็ตื่นนอนเสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน เป็นอาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหาร นี่ครับ ก็จะจบไปแบบนี้ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงาน flowchart นะครับ ก็จะมี หนึ่ง สี่เหลี่ยมสีส้มนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมุมโค้งมุมมนนะครับ เอาใช้แทนจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดสิ้นสุดนะครับของการทำงาน ภาษาอังกฤษเรียกว่า begin หรือว่า end นะครับ สอง เส้นทางเป็นเป็นเส้นนะครับ มีหัวลูกศรบนล่างด้านซ้ายมืออันที่สองคือ ทิศทางการทำงานนะครับ เรียกว่า flow line นะครับ ก็เป็นเส้นทางขึ้นลงนะครับ ปกติ สาม การดำเนินงานหรือการประมวลผลจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เรียกว่า process นะครับก็เหมือนที่เราใส่เมื่อกี้นะครับกันเราทำอะไรมั่งเมื่อกี้นะครับ สี่ การนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ออก ก็จะเรียกว่า manual input นะครับ ตัวนี้จะแป้น ป้อนงานผ่านเมาส์ผ่านแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้ สี่ อันที่ห้าครับขออภัยด้วยนะครับ อันที่ห้า การตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมทรงรูปว่าวนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นด้านขนานกันอยู่ เรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า decision นะครับ ตัวนี้เอาไว้ ใส่ข้อความว่าจริงหรือไม่ จริง ไม่จริง ใช่ หรือไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่เงื่อนไขประมาณแบบนี้นะครับ ในการเขียนโปรแกรม ส่วนวงกลมด้านซ้ายมืออันถัดมานะครับ อันที่หกนะครับ ก็คือใช้เป็นจุดเชื่อมต่อ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า connection นะครับ จุดเชื่อมต่อนี้ในการเขียนผังงาน flowchart นะครับ มันจะไม่จบที่หน้าเดียวใช่ไหมครับ มันอาจจะไปจบที่ หน้าที่สอง หน้าที่สาม เมื่อจะมีการไปหน้าที่สองถัดไปก็ต้องใช้จุดนี้เพื่อ ให้เป็นสัญลักษณ์ว่าจะมีข้อมูล ต่ออีกนะ หน้าสอง หน้าสามก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ เจ็ดนะครับ การแสดงผลบนหน้าจอนะครับ จะเป็น รูป ห้าเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีมุมแหลมทางด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เอาไว้แสดงผลบนหน้าจอหรือว่า Display ออกแสดงผลผ่านมือถือผ่านจอคอมพิวเตอร์ผ่านทีวีพวกนี้นะครับ ถัดมาครับอันสุดท้ายสำหรับอันที่แปดนะครับ เป็นการนำเข้าข้อมูล หรือ ออกโดยไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์ เป็นรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับที่เป็นสีเขียวด้านซ้ายมือนะครับสุดท้ายเลย ภาษาอังกฤษเรียกว่า General Input Output นะครับ อัลกอริทึมที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ หนึ่ง มีลำดับขั้นตอนการทำงานก่อนหลังชัดเจนนะครับ สอง เข้าใจง่ายและไม่กำกวมครับ สาม ประมวลผลและทำการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ได้ สี่ ทำงาน อัลกอริทึมจะต้องสิ้นสุดหลังจากดำเนินการตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เรามี ห้า ขั้นตอน ก็คือจบแค่ ห้า ขั้นตอนแค่นั้นนะครับ แล้วก็มี จบแค่นั้นไม่มีการต่อนะครับ เพราะว่าเราได้วางแผนมาแล้วตามอัลกอริทึมที่เราสร้างมาแล้วนะครับ ประโยชน์ของอัลกอริทึมนะครับ บอกว่า ทำให้ไม่สับสนกับวิธีดำเนินงาน เพราะทุกอย่างถูกเซตจัดเรียงเรียบร้อยแล้ว มีการทำ เรียงลำดับเป็นขั้นตอนมาเรียบร้อยนะครับ ทำให้ลดปัญหา ในการ หาต้นเหตุในการเกิดปัญหาได้ อย่างรวดเร็ว เพราะว่า เนื่องจากกระบวนการ ถูกแยกแยะมาเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมขั้นตอนต่างๆ มีความสัมพันธ์ออกมาได้ชัดเจนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ สำหรับผมครูยอดโถทองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องครูยอดโถทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ